กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมขาสายลูกทุ่งมาฟังกันให้ดีเลยนะคะเหล่าเพื่อนซีคนลูกทุ่งกิจกรรมยามว่างของพวกเขาได้ทำอะไรกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวบรวมเพื่อนซี3คู่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่เพื่อนซีคู่แรกกันเลยนะคะคู่นี้แหมเขาชอบเหน็บกันชอบ
นี่ไง
เออ
แกล้งกันแต่จริงๆรักกันมากนะ
ค่ะ
ช็อตนี้ไงที่ฉันไปสัมภาษณ์แล้วเขาจุ๊บกันแล้วสนั่นโลกา
อุ๊ย
จริงเหรอโอ้นี่แหละค่ะลูกทุ่ง
โอ๊ย
เออ
หนุ่มเบิ้ลปทุมราชแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่นะคะพูดถึงผลงานเพลงต้องยอมรับนะคะทั้งสองคนเป็นนักร้องที่มากความสามารถจริงๆ
อืม
ทั้งร้องเพลงทั้งแต่งเพลงงานอื่นๆก็มีให้ติดตามกันเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตรายการเพลงพอมีเวลาว่างเจอกันทีไรนะทำคอนเทนต์ด้วยกัน
ค่ะ
เรียกเสียงฮาๆให้กับแฟนๆตลอดค่ะแล้วก็ยอดวิวแต่ละคลิปนะ
หน้าดำ
สูงมากนะคะ
เออ
เรียกได้ว่าใครอยู่ใกล้สองคนนี้บอกเลยไม่มีเหงา energy ดีๆมีตลอดจ้า
ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ก็แล้วกันนะคะเป็นเพื่อนซีต่างค่ายค่ะสำหรับสองหนุ่มจากดินแดนอีสาน
โอ้
ลำเพลินวงศกรแล้วก็หนุ่มแซคชุมแพเจ้าของฉายาแซคไหนอ่ะก็แซคคอเต่าเราใจ
แต่คอเต่าเร้าใจ เออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรียกว่างานแต่ละคนรุมแน่น
ค่ะ
หาคิวยากซะเหลือเกินแต่หากเจอกันเมื่อไหร่ค่ะก็ไม่มีใครยอมใครนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูคลิป TikTok นิดหนึ่งก็แล้วกันอัดคลิป TikTok ลงให้ FC ได้ชื่นชมกันเรียกว่าเห็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยแถมเป็นสองคนนี้เป็นศิลปินมืออ่อนด้วยนะไปลามาไหว้นักแสดงรุ่นพี่อย่างพี่แหม่มวิชุดาพิมพ์ดำค่ะเขาบอกว่าน่ารักนะสองคนนี้
อืม ค่ะ
แถมยังเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยและถ้าพูดถึงการร้องเพลงทั้งคู่โอ้ยคุณผู้ชมกินกันไม่ลงเดี๋ยวเขาไหว้ใครคะ
พี่แหม่มเดี๋ยว พี่แหม่มว่ามาเป็น backdrop เลยลูกหรือยังไงเป็น standee
อ๋อนะคะนะตัวจริงก็ไหว้
เออ
standee ก็ไหว้แม่เชื่อแล้วมารยาทดีคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เสียงดีด้วยไม่เชื่อไปดูจากคลิปจ้ะ
เออ ค่ะ โอ
เสียงดีทั้ง้คู่นะอีกคนนึงมาหวานๆอีกคนนึงมาแบบว่า
ค่ะ
ร็อกหน่อยนิดนึง
อ๋อนี่ไม่ใช่เดินลงจากเวทีไปแล้วไปจุ๊บปากกันเด้อจ้า
ว้าย
แซวเล่นค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายกับสองหนุ่มเพื่อนซีที่รู้ไส้รู้พุงกันหมดค่ะสำหรับน้องซันกับน้องฟอร์มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
นี่
คือต้องบอกว่าสองคนนี้เขางานดีมากคือหล่อทั้งคู่ที่ฉันเลือกไม่ถูกเลยว่าเลือกใครเอ้ยไม่เกี่ยวกับข่าวนะคะ
ค่ะ จ้า
คือจริงๆสองคนนี้เขาสนิทกันค่ะตั้งแต่ก่อนเข้าวงการก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าสองคนนี้ครอบครัวเขาเป็นลิเก หน้าหวานคุณเวทีขึ้นที่ไหนเนาะคือโอ้โหพวงมาลัยเต็มไปหมดค่ะแล้วพอมาเป็นศิลปินค่ะโอ้โหยิ่งสนิทกันเลยค่ะโดยเฉพาะตอนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยรับตำแหน่งเป็นเจ้าพ่อ
อืม
TikTok ค่ะพอไม่ว่าคอนเทนต์ไหนที่มาแรงสองหนุ่มหน้าหล่อซันฟอร์มเนี่ยคือเขาแบบว่าจัดเต็มไม่เคยพลาดสักคลิปเรียกว่าแต่ละคลิปเนี่ยเป๊ะเวอร์จริงๆนะคะอ่ะไปฟังน้องซันเขาเมาส์พี่ฟอร์มกันหน่อยค่ะ
อย่างพี่ฟอร์มนี่คือเราค่อนข้างที่สนิทกันตั้งแต่ที่เราประกวดกันมาแล้วครับแล้วก็มาร่วมค่ายกันตอนนี้การที่หนูเป็นคนที่ชอบถ่าย TikTok คอนเทนต์ตอนนี้ที่ลงเยอะมากเลยเป็นซันฟอร์มไรอัน3คนตอนนี้จนตอนนี้ไรอันเข้ามาด้วยก็คือว่าคนที่คิดตลอดคือซันครับ คือซันจะต้องถ่าย24ชั่วโมงครับคนเล่นเยอะมากแต่ก็คงจะเห็นเราผ่านไปผ่านมาแหละครับอีกไม่นานก็คงจะเป็น3สไตล์หนุ่มดาว TikTok
เอ็นดูทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะคู่ไหนนะคะ ก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ